นี้หนูจะไม่ให้แม่อยู่ หนูจะรักพ่อต่อไปแล้ว ส่วนนี้หนูจะไม่รักแม่
อ้าวทำไมอ่ะเสียใจจังเลย
ก็หนู ก็
ทำไมไม่รักแม่
ก็ ก็แม่ก็แม่ไม่ให้ไปไปไปทะเลอ่ะ
โอ้ยแม่ไม่ให้ไปอะไรอ่ะคุณพ่อยังไม่พาไปอ่ะ
ถ้าไม่พาไปทะเล ก็จะโดด หนูจะไม่รักแม่
เอาแม่ไม่ได้พาแม่พาไปได้ไงแม่ไม่มีรถค่ะ
ถ้าแม่ไม่ไม่ให้ผิงอันไป หนูก็จะไม่รักแม่
เออแม่ไม่ได้ห่วงหนูนี่นาก็พ่อไม่ได้พาไปนี่คะ
ถ้าพ่อไม่พาไป จะโดนตี
ตอนใครดีนะ
แย่ ถ้าไม่พาถ้าไม่ให้เหมียนไป เหมียนจะไม่รักแม่
โอ้ยเสียใจจังเลย อยากไปทะเลเหมือนกันเนี่ยอยากไปไหมคะ
อยากกินแม่กินลูกอมให้ฟันผุเลย
ทำไมอะคะ
ก็ให้แม่กินลูกอมให้ฟันผุ
โอ้ยแปรงฟันทุกวันไม่ผุหรอกค่ะ
ก็ได้ก็ได้
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
โอ้ยไม่ต้องพูดหรอก
ทำไมอะคะ
ถ้าไม่พาเหมียถ้าไม่ให้เหมียไปไปน้ำทะเล เหมียก็จะไม่รักแม่
ทำไมอะ
เพราะแม่ไม่ให้หนูไปน้ำทะเล ฉันไอ้ฉันไอ้ฉันไปเรียนหนังสือ